ก็ทำการสวัสดีกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ครัวชายคาของเราก็คิดว่าจะทำเมนูขึ้นมาสักเมนูหนึ่งนะครับ พอดีวันนี้ก็ได้มีโอกาสไปตลาดนัดนะครับ ตลาดนัดพุมเรียงนะครับ แล้วก็ซื้ออาหารเป็นวัตถุดิบนะครับ เข้ามา 2-3 อย่างนะครับ อันแรกก็คือกุ้งนะครับ ขนาดไซส์ก็ประมาณ 15 ตัวโลนะครับ ก็ซื้อมา 1 กิโลนะครับ ในราคา 350 บาท ถูกต้องไหม
ถูกต้อง
ถูกต้องนะครับ ทีนี้เราจะแบ่งเป็นล็อตๆนะครับล็อตเล็กๆนะครับ เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ วันนี้เราจะไม่ปรุงนะครับ แล้วก็มีปลากระพงนะครับครูออน present ปลากระพงที ก็ซื้อปลากระพงมาตัวหนึ่งนะครับ
นี่หัวนะ
เขาขายในราคาเท่าไหร่
450 450
450 บาทนะครับ น้ำหนักก็ประมาณ2 โลกว่าๆนะครับ
2 กิโล 3 ขีด
นะครับ ทีนี้ก็ให้แม่ค้าก็ทำแบ่งมา เป็นชิ้นๆนะครับ วันนี้เราจะ แกง ส่วนหัวนะครับ ส่วนหัวกับเครื่องในแล้วก็หางนะครับ ผมจะแกง นะครับ นี่ครับครูออน present ขึ้นมาดิ เนี่ยครับ แค่นี้ก็พอแล้วครับ แกง มื้อแรกนะครับ ได้มาสดๆก็แกงมื้อแรกก็เอาหัว เครื่องในแล้วก็หางนะครับ ส่วน เนื้อนะเนื้อลำตัวนะครับเนี่ยเนื้อลำตัว เดี๋ยวจะให้ครูออนแบ่งเป็น ล็อตๆนะครับ แบ่งใส่ถุงแล้วก็ใส่ ช่องฟรีซเอาไว้ก่อนนะครับ เอาไว้ทอดในมื้อหลังๆนะครับ สำหรับผักที่จะแกงกับปลากระพงในวันนี้นะครับ ผมว่าจะแกงกับลูกมังคุดนะครับเนี่ยครับลูกมังคุดที่เราจะเอาไปแกงนะครับ เราก็เอาลูกแก่ๆแบบนี้แหละครับเนี่ยแหละครับ แบบนี้ครับ เนี่ยครับมังคุดที่ผมไปเก็บมาเมื่อตะกี้นะครับ มีทั้งลูกสุกลูกไม่สุกนะครับ ทีนี้ก็ต้องเอามาคัดก่อนนะครับ ลูกที่ไม่สุกนี่ครับ เราเอาลูกแก่ๆแบบนี้แหละครับเอามาแกงนะครับเนี่ย นี่ครับเราคัดได้ประมาณ ไม่กี่ลูกครับประมาณ10 ลูกนะประมาณ ตอนนี้ครูออนก็กำลัง แกะนะครับ ก่อนที่เอาไปแกงไม่ใช่แกงทั้งลูกแบบนี้นะครับ แกงไม่ได้นะครับ ต้องแกะเอาเปลือกออกก่อนนะครับ ซึ่งการแกะเอาเปลือกออกนี้เป็นเรื่องที่ยากนะครับ ไม่ใช่ง่ายนะครับ ต้องใช้ความพยายามและความอดทนมากๆนะครับ ในการแกะเอาเปลือกมังคุด ออก นะครับ เนี่ยครับ มังคุดแก่ๆเนี่ย ทางนครศรีธรรมราชเขาเรียกกันว่ามังคุดคัดนะครับ มังคุดคัดนะครับ ซึ่ง ก็มีคนพยายามแกะแบบนี้แหละครับ แกะแล้วเอา ไปขายนะครับ เป็นมังคุดคัดซึ่งแพงมากๆนะครับ แต่ ก็อร่อยมากๆเช่นกันนะครับ มันจะมีความกรอบความหวานนะครับ มังคุดคัดเนี่ย แต่ทีนี้เราก็เอามังคุดเนี่ยฮะมังคุดคัดเนี่ยฮะมังคุดแก่ๆที่คัดออกนี่ครับเขาไม่กินกันนะครับไม่กินนะครับเขากินลูกสุกๆนะครับแล้วก็เอามังคุดที่แก่แบบนี้ เอามาแกงนะครับ เอามาแกง แต่ว่าผมเองก็ไปเก็บ มาอย่างเจตนานะครับไปเก็บมาจากต้นเลยนะครับ เก็บเอาลูกแก่ๆมาเลยนะครับเพื่อเอามาแกงนะครับ วิธีแกะมังคุดเนี่ยฮะ ต้องแกะในน้ำนะครับ ต้องใช้น้ำนะครับ ไม่ใช้น้ำไม่ได้นะครับเพราะมังคุดมันจะมียางมากๆเลยนะครับยางเยอะมาก ต้องแกะไปล้างไปนะครับนี่ดูดิครับ ถ้าหากว่าเป็นชาวสวน ที่เขามีลำธารอยู่ใกล้ๆเนี่ย เขาแกะกันในลำธารเลยนะครับ ลำธารที่น้ำไหลนะครับ ครูออนก็ กำลังแกะเปลือกของมังคุดนะครับตอนนี้ แกะอยู่นานแล้วครับได้ประมาณ 3-4 ลูกเองครับ <laughs> ก็ต้องใจเย็นๆนะครับจะทำเมนูนี้ต้องใจเย็นๆก็ด้วยเหตุผลที่ว่ามันทำยากนะครับอันนี้ยากกว่าทุเรียนอีกนะครับ ยากกว่าแกงทุเรียนอีก แต่ว่า ก็คุ้มค่านะครับ เพราะรสชาติมันอร่อยมากๆเลยนะครับ ลูกมังคุดที่เราเอามาแกงเนี่ยลูกมังคุดแก่ๆแบบนี้เนี่ย หลังจากแกงส้มแล้วเนี่ยเรากินเข้าไปเนี่ยโอ้มันหวานหวานเปรี้ยวๆนะ แล้วมันก็กรอบนะ เม็ดของมันเราก็เคี้ยว พร้อมกับเนื้อมันได้เลยนะครับไม่ต้องเอาออกนะครับ เช่นเดียวกับการกินมังคุดคัดนะครับ เราก็กินทั้งเนื้อทั้งเม็ดนั่นแหละครับกรอบๆ หลังจากที่เราได้มังคุดมาแล้วเนี่ย เราก็เอามาล้างน้ำให้สะอาดอีกรอบหนึ่งนะครับ บางลูกอาจจะต้องตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ นี่ครับ ทีนี้ครูออนก็เตรียมอุปกรณ์แล้วครับ เครื่องแกงมั่งอะไรมั่ง ส้มมั่งอะไรมั่ง ตอนนี้ครูออนก็กำลังเตรียมมะนาวครับ ด้วยการปอกเปลือกออกก่อนนะครับมะนาวเนี่ย ถ้าหากว่าเราไม่ปอกเปลือกแล้วเนี่ย มันจะขมได้นะครับ เพราะว่าเปลือกมันเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มี น้ำอะไร น้ำยา น้ำยาง <laughs> โอ้ สิงไง <laughs> ไม่เอานึกไม่ออก <laughs> มันมีสิงครับมันมีสิง ก็คือที่เปลือกมันนะครับ มันมีสิงของมันนะครับ ขมนะครับ ที่เปลือกของมันสิงนี่มันจะขม เนี่ยเตรียมหม้อแล้วครับตอนนี้ครูออนเตรียมหม้อแล้ว ก็ใช้หม้อขนาดพอประมาณนะครับ เครื่องแกงนะเครื่องแกง ใส่เครื่องแกงครับ ทีนี้กะปิครับกะปิ ก็เอามาตั้งไฟนะครับ กวนเอามาตั้งไฟเสร็จแล้วนี่ก็ กวนกวนกวนนะครับ ให้เครื่องแกงกับกะปินี่ละลายนะครับ แต่ถ้าเป็นผมเองนี่ไม่กวนนะครับขี้เกียจปล่อยให้มันละลายเองนะครับ เนี่ยครับโกดังเกลือครับโกดังเกลือ เอาเกลือมาใส่ก่อนแล้วครับ วิธีของครูออนเนี่ย หลังจากที่เครื่องแกงเดือดแล้วเนี่ยครูออนก็ใส่ส้มลงไปก่อนครับ ตอนนี้ บีบมะนาวใส่ลงไปนะครับ ที่เตรียมเอาไว้เมื่อสักครู่นี้ครับ ตอนนี้ก็ปรุงรสครับ ปรุงรสโดยใช้น้ำตาลใช่ไหม
น้ำตาล
น้ำตาลใส่ลงไปก่อนนะครับ ใส่เกลือเมื่อสักครู่นี้แล้วหลังจากนั้นใส่น้ำตาลใส่มะนาวลงไป น้ำปลาครับทีนี้น้ำปลา นี่เป็นการปรุงรสเบื้องต้นนะครับ ต่อไปก็ใส่ปลาแล้วล่ะครับทีนี้ นี่ครับปลา แล้วก็หยิบใส่หยิบใส่นะครับ หลังจากที่น้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถจัดระเบียบเนื้อปลาได้บ้างนะครับ เราสามารถเขี่ยได้บ้างนะครับแต่ว่าอย่าเขี่ยมากนะครับอย่าเขี่ยแรงด้วยเพราะทำให้ปลามันเละได้ นะครับหลังจากนี้เราก็ใส่ พวก เนี่ยครับลูกมังคุดเนี่ยครับใส่ลงไปครับ ใส่ทีละลูกทีละลูกแบบนี้แหละครับ หลังจากที่ใส่มังคุดลงไปแล้วก็น้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งนี่เราก็จัดระเบียบอีกแล้วนะครับ <laughs> จัดระเบียบอยู่เรื่อยเลยนะ มังคุดก็สวยดีนะครับลงไปอยู่ในหม้อแล้วนี่เอาละครับตอนนี้ เราก็ปรุงรส จนเป็นที่พอใจแล้วครับน้ำปลามั่งน้ำตาลมั่ง นี่ครับ มังคุดที่เราใส่ลงไปก็ ทำท่าจะสุกแล้วครับ